สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ช่อง YouTube ของเรานะครับกับทีมงาน อุบลอิสระซาวด์นะครับ วันนี้จะมาลง จิ๊บๆนะครับวันนี้มีจิ๊บๆ พื้นที่จำกัดนะครับได้ลง4ขานะครับ ปกติมินิจะลง5ขานะครับวันนี้ลง4ขาครับพี่น้องนี่ ส้มระบบเสียงครับ F2 ครับพี่น้อง จานบัตตี้ กับอุบลอิสระซาวด์นะครับออนทัวร์ นี่นะครับเดี๋ยวพาชม ตู้ก่อนนะครับอ่ะ นี่ครับเบรกก็จะเป็นออเดอร์8นะครับมา สาย21นะครับตัวนี้ ข้างละ2ใบกลางก็จะเป็น อเมเจอร์นะครับข้างละใบ พบกับจานบาร์ตี้นะครับ นี่10 12นะครับ นี่นะครับ จานบาร์ตี้นะครับวันนี้ครับบันเทิงแน่นอนครับ กำลังขึ้นไปนะครับทีมงานคอนวอย นี่นะครับ มาครับขอขึ้นไปชม สักหน่อยนะครับ
เป๊ะซ้ำนั่นละพอดี
นี่
เจ็ดไปพอแห้ง พอดีพอดี
โอ้โหผ้างามอย่างสวยงามนะครับผ้าม่านนะครับ กับทีมงานนะครับ
ช่องไหนช่องควานหรือช่องเมฆ
อันนี้ช่องเมฆครับพี่น้องครับ <laughs> บอว่าครับบอว่า วิดีโอครับ นี่ นี่นะครับจานโต๊ดครับ จานโกย FC อุบลซ้ายซาว
ไปเลยเอามากองไปแจก
เดี๋ยวขอชมเครื่องสักหน่อยนะครับมา
คนละสี
นี่ก็จะเป็น X32 นะครับมา cover ก็จะเป็นทับเมกานะครับ 9,200 นี่นะครับทับ ขับเบส นี่ครับมา คอดิจิตอลนะครับ
เดี๋ยว
คอรักสมงคลครับ
ยังเนี่ย
จานโต๊ดครับจานโต๊ด
เที่ยงพี่ลี่ดี
ตอนนี้ก็จะเป็นขับกลางนะครับกับ มอนิเตอร์ก็จะเป็น SAE นะครับนี่ สองแท่นนะครับ สำหรับงานมีจิ๊บๆนะครับไปครับ หลักเบืองนี่ซื้อแล้วครับ พี่ไหนเพื่อน นี่ครับวันนี้ก็จะพบกับจานสำลีนะครับสำลีโมดิฟายนะครับนี่ วันนี้จะเป็นมือไฟกำลังต่อไฟนะครับ
โมดิฟาย
คนมีไฟนะครับนี่
ไฟยาวดิ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศนี่จานโกย จานโกยนะครับนี่บนจานซาครับ FC นะครับนี่ สุดยอดครับสุดยอด ใจเย็นใจเย็นเด้อ กำลังแกะผ้านะครับมา
โอ้ยบ่ได้มาแต่พะนา
มอนิเตอร์นักร้องนะครับจะเป็น2ใบ ดนตรีวันนี้จะเป็นอิเล็กโทนนะครับก็จะเป็น2ใบเหมือนกันนะครับนี่ ข้างบนนะครับ
ตัวนี้เยี่ยมเลย
สวยงามนะครับ
น้ำมาแกงเอาไปใส่น้ำเลย
สามารถติดต่องานได้นะครับกับทีมงานอุบลอิสระซาวด์นะครับมา เดี๋ยวพาชมหน้าเวทีอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ จบการรีวิววิธีเครื่องเสียงก่อนนะครับมาก่อนจะพบกับ คืนนี้นะครับมาลำซิ่งนะครับกับ F2 คลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ